วันนี้จะชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันค่ะ ก่อนเริ่มก็ขอคุณเขาโม้ซะหน่อย
ว่าเก่งนักเหรอ
ก็พอตัว
เออเถอะ เสียงดังๆดิ
อันโดเลย เอ้ย
มีแค่นี้อะเสียงอะแน่นักใช่ไหม ฮะ หามาเจอหน่อยดิ
เอาดิมา
กีฬาที่พูดถึงคือกีฬาแบดมินตันนั่นเองค่ะ การได้ตีลูกขนไก่ตอบโต้กันไปมา มันก็สนุกไปอีกแบบนะคะ ถึงแม้ส่วนใหญ่จะเน้นเก็บลูกก็ตาม แต่การได้ออกมาเล่นด้วยกัน ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน มันก็คือความสุขที่สุดในครอบครัว โดยเฉพาะการได้เห็นลูกๆสี่ขา เช่นตะขบ วิ่งเล่นสนุกสนาน แย่งลูกขนไก่กับพ่อ ไม่ว่าตะขบจะแย่งเอาไปทำอะไรก็ตาม นั่นก็คือความสุขของเขาเช่นกัน วิ่งจนเหนื่อยหอบบ้าง นั่งพักเป็นกรรมการบ้าง เหนื่อยจนหนีเข้าบ้านบ้าง ก็คือสีสันของการออกกำลังกายค่ะ
วันนี้วันแรก
มันเก่งมาก
แล้วก็เล่นแล้วก็หยุดไปวันนี้ แล้วก็เล่นอีกทีอาทิตย์หน้า
เดือนหน้า